แรนดอม1นาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot ทำยังไงให้ชีวิตมีสีสัน คุณอาจจะต้องโฟกัสที่ตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ทัศนคติความคิดของคุณบางครั้งมันไปติดกรอบกับสิ่งที่คนอื่นพูด คนอื่นตัดสิน ไปเปรียบเทียบกับชีวิตของชาวบ้านมากจนเกินไป มันเลยทำให้ตัวเองต้องเหนื่อยที่จะต้องพยายามปีนป่ายเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้ แต่สุดท้ายแล้วมันก็เหมือนไม่มีอะไรที่ดีขึ้นมา ขอให้คุณเชื่อในการกระทำของตัวคุณเอง คุณคิดอะไรคุณอยากทำอะไรลงมือทำเลยค่ะ คุณมีพร้อมทุกสิ่งแล้วคุณมีความสามารถในการที่จะเป็นได้ทุกอย่าง ขอแค่คุณเชื่อแล้วก็เปลี่ยนทัศนคติมุมมองไปอยู่ในแดนบวกเข้าไว้นะคะ ใช้แสงของคุณในแบบที่คุณเป็น และคุณจะไม่รู้สึกว่าคุณจะต้องเอาแสงของคุณไปเปรียบเทียบกับใคร ไม่มีใครดีกว่าใครค่ะ มีแค่คนที่ลงมือทำอย่างจริงจัง กับคนที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเท่านั้นเอง เพราะงั้นมีความสุขกับปัจจุบันนะคะ และอยู่กับสิ่งที่คุณเป็นด้วยความพอใจพอดี แล้วชีวิตคุณจะมีสีสันอย่างแน่นอน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ